ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เอาละยังไงเปิดผังแต่ละตำแหน่งอิชิอิละเอียดยิบนะฮะช้างศึกลุยเอเชียใครเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างโดยการที่ทางมาสดาอิชิอินะผมกุนซือญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกอาเซียนคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม F ร่วมสายซาอุดิอาระเบีย คีร์กิสถานและก็โอมานซึ่งทางมาสดาอิชิอิทำการประกาศรายชื่อ 26 แข้งชุดลุยศึกเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยโดยแต่ละตำแหน่งใครสามารถเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างมีดังต่อไปนี้เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูอันนี้จะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินปฏิวัติคำไหมและก็สรานนท์อนุอินตำแหน่งแบ็คขวาก็จะเป็นนิโคลัสมิเคลสันสุวนัทบริรัตน์สันติภาพจันงอมตำแหน่งแบ็คซ้ายจะเป็นธีรทรบุญมาทันนิโคลัสมิเคลสันตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คก็จะเป็นเอเรียสเดเราะสุวรรณทองสงและก็พรรษาเหวิบูลย์จักรพันธ์ไพสุวรรณตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับจะเป็นสารัชอยู่เย็นเวรเทพป้อมพันธ์กฤษดากาแมนและก็พีรดลฉ่ำรัศมีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็จะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาบรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกชนรงค์พรหมศรีแก้วปฐมพลเจริญรัตนพิลมสุพนัทเหมือนตาตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายจะเป็นสุวโชคสารชาติปดินผาราและก็ปฐมพลเจริญรัตนพิลม ตำแหน่งกองหน้าก็จะมีสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตาและก็ธีรศักดิ์เผยพิมายในครั้งนี้นั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเป็นการเปิดผังในสไตล์ของอิชิอินั่นเองก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์มาสดาอิชิอิคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยักษ์ใหญ่ไทยลีกคว้า AK9 อดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทยนะโดยจะเอาแชมป์บอกได้เลยเมื่อทางทรูแบงคอกทีมจ่าฝูงของตารางไทยลีกบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัว AK9 อดิศักดิ์ไกรษรเข้ามาเสริมคมแดนหน้าในช่วงเลกที่ 2 นี้อย่างเป็นทางการสำหรับทางทรูแบงคอกนั้นตัดสินใจนะฮะปล่อยตัวชนานันท์ป้อมบุปผาออกจากทางทีมไปหลังนักเตะหมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยล่าสุดทางทรูแบงคอกทำการเปิดตัว AK9 อดิศักดิ์ไกรษรที่เพิ่งแยกทางกับตรังกานู FC ทีมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเข้ามาในการล่าตาข่ายแดนหน้าให้กับทางทีมช่วงเลกที่ 2 อย่างเป็นทางการทั้งนี้ AK9 อดิศักดิ์ไกรษรเคยร่วมงานกับโค้ชทัตวันศรีปานมาแล้วและจะถูกดึงตัวเข้ามา support ในแดนหน้าร่วมกับทางดินเรียมโมต้าในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเขากลับมาในครั้งนี้อาจจะมีดีเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะไทยลีกแจ้งแล้วสาเหตุที่แท้จริงแล้วทำไมบุรีรัมย์และก็ทรูแบงคอกต้องลงแข่งขันวันที่ 6 มกราคมนี้ โดยงานที่ไทยลีกชี้แจงเหตุนะฮะที่ต้องนำคู่ของทางทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์นั้นมาทำการแข่งขันกันในวันที่ 6 มกราคมตามที่บริษัทไทยลีกจำกัดได้รับหน้าที่จัดการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพและกำหนดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพรายการไทยลีก 1 คู่ระหว่างทรูแบงคอกกับทางบุรีรัมย์โดยเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 1 คู่ระหว่างทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์ณสนามทรูสเตเดียมเกิดฝนตกหนักเป็นเวลานานนะฮะก่อนจะเริ่มการแข่งขันและเลยเวลาการแข่งขันตามระเบียบจะทำให้สภาพสนามไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันจึงได้สั่งยุติการแข่งขันโดยได้รับความยินยอมจากทั้งสองทีมแต่อย่างไรก็ตามฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดได้หารือและก็ประสานงานกับทั้งสองสโมสรในการจัดโปรแกรมการแข่งขันนัดตกค้างซึ่งนั่นก็เป็นความต้องการของทั้งสองสโมสรที่จะลงแข่งขันในช่วงหลังปีใหม่ทันทีเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องของช่วงเวลาที่โอนย้ายผู้เล่นระหว่างเลขที่ 1 และก็เลขที่ 2 ในช่วงเวลาอื่นก็ติดปัญหาวันแข่งขันจากมีโปรแกรมเดิมที่วางเอาไว้ดังต่อไปนี้ วันที่ 29 กันยายน ปี 66 นะฮะงานนี้ทรูแบงคอกพบกับทางบุรีรัมย์เกิดฝนตกน้ำท่วมหนักสนามต้องยกเลิกการแข่งขันวันที่ 3-4 ตุลาคมฟุตบอล AFC Champions League Match Day ที่ 2 วันที่ 6-8 ตุลาคมฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 7 วันที่ 9-17 ตุลาคมโปรแกรม FIFA Day อุ่นเครื่อง 21-23 ตุลาคมฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 8 24-25 ตุลาคมฟุตบอล AFC Champions League Match Day ที่ 3 วันที่ 27-29 ตุลาคมฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 9 1 พฤศจิกายนฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 64 ทีมสุดท้ายวันที่ 4-6 พฤศจิกายนฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 10 วันที่ 7-8 พฤศจิกายนฟุตบอล AFC Champions League Match Day ที่ 4 วันที่ 13-21 พฤศจิกายนฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 Match Day ที่ 1 และก็ 2 24-27 พฤศจิกายนฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 11 28-29 ฟุตบอล AFC Champions League Match Day ที่ 5 1-3 ธันวาคมฟุตบอลศึกรีโวไทยลีก Match Day ที่ 12 6 ธันวาคมฟุตบอลรีโวคัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย 9-11 ธันวาคมฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 13 12-13 ธันวาคมฟุตบอล AFC Champions League Match Day ที่ 6 15-17 ธันวาคมฟุตบอลรีโวคัพไทยแลนด์ Match Day ที่ 14 20 ธันวาคมฟุตบอลช้าง FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้าย 23-25 ธันวาคมฟุตบอลรีโวไทยลีก Match Day ที่ 15 28 ธันวาคมฟุตบอลรีโวไทยลีกนัดตกค้างและวันที่ 1 มกราคมโปรแกรม FIFA Day อุ่นเครื่องโดยตารางการแข่งขันดังกล่าวนี้ทำให้การแข่งขันคู่ระหว่างทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์ณสนามทรูสเตเดียมจึงถูกกำหนดขึ้นในวันที่ 6 มกราคมทันทีนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ระหว่างวันที่ 12 มกราคมถึง 10 กุมภาพันธ์เนี่ยทีมชาติไทยจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยจะเข้าแคมป์ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมเป็นต้นไปขณะที่ฟุตบอลรีโวไทยลีกจะกลับมาแข่งขันในเลกที่ 2 ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเรียกว่าแน่นเอียดสุดๆนะฮะไม่ใช่ว่าแน่นธรรมดามันโคตรจะแน่นเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับช้างป่าห้วยขาแข้งปล่อยกิติศักดิ์พุทธจันทร์ให้กับทางเสือป่าประชานะโดยทัพช้างป่าห้วยขาแข้งปล่อยมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมให้กับทางทีมร่วมลีกอย่างทัพเสือป่าประชาโดยงานนี้ทางอุทัยธานี FC ประกาศปล่อยนะฮะกิติศักดิ์พุทธจันทร์นะฮะกองกลางของทีมให้กับทางนครปฐมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวในศึกรีโวไทยลีกฤดูกาล 2023 เลกที่ 2 นี้โดยเจ้าโก้ดาวรุ่งจากทางชลบุรี FC Academy เคยเล่นให้กับทางแพร่ยูไนเต็ดบ้านบึง FC และก็ทางอุทัยธานี FC อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมที่ประเทศจีนกันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุทัยธานี FC จะเปิดบ้านพบกับทางสิงห์เชียงรายวันที่ 11 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกาที่สนามกลางจังหวัดอุทัยธานีในครั้งนี้นั่นครับนะถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สมาคมฟุตบอลไทยเตรียมส่งป่าสามเปาลุยเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายนะโดยสมาคมฟุตบอลไทยนะฮะตอบรับเตรียมส่ง 3 ผู้ตัดสินไทยไปทำหน้าที่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตอบรับจดหมายของสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ในการส่งผู้ตัดสินชาวไทยทั้งหมด 3 คนไปทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ช่วงเดือนมกราคมปี 67 สำหรับทาง3ผู้ตัดสินดังกล่าวประกอบไปด้วยศิวกรภูอุดมผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิทและก็ ประวุฒินาคฤทธิ์นะฮะกับธเนศชูชื่นผู้ช่วยผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิทโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบสุดท้ายในครั้งนี้มีผู้ตัดสินทั้งสิ้น 32 คน และผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งหมด 37 คน โดยทางฝ่ายจัดการแข่งขันจะมีการจัดวางทำหน้าที่ในแต่ละนัดอีกครั้งรวมไปถึงบทบาททั้งในสนามรวมไปถึงห้อง VR ด้วยนอกจากนี้ผู้ตัดสินที่ได้รับหน้าที่ในรายการดังกล่าวจะมีโอกาสได้รับการประเมินและก็เก็บคะแนนเพื่อจะต่อยอดไปทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบสุดท้ายในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ผมก็ขอดีใจนะฮะกับทางกรรมการที่เป็นคนไทยทั้ง3คนด้วยนะครับถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของทางไทยเราเลยก็ว่าได้นะฮะเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกใบนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 4 มกราคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ